โรงเรียนบ้านตาทิศ ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน มีนักเรียนจำนวน หกสิบสอง คน บริหารงานโดย นายประสิทธิ์หอมเนียม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาทิศ เอกลักษณ์โรงเรียน บริบทงามตา กิริยาประทับใจ ยิ้มไหว้นอบน้อม อัตลักษณ์โรงเรียน เรียนรู้ควบคู่เศรษฐกิจพอเพียง การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้มีการดำเนินการในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความพร้อมด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน มีการทำวิจัยในชั้นเรียนครบทุกระดับชั้น มีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ สอง ความพร้อมด้านงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และจัดทำทะเบียนคุมการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี มีการดำเนินการอาหารกลางวันและอาหารเสริมนม จากองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ จัดทำเมนูอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ สาม ความพร้อมด้านการบริหารงานบุคคล บุคลากรมีความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ความพร้อมด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนได้มีการจัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โดยมุ่งส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับนักเรียนให้มีความสะอาดและปลอดภัย พร้อมทั้งดำเนินการเตรียมความพร้อมตามนโยบาย Back to School ห้า พร้อม ก่อนเปิดภาคเรียน สร้างความรู้และความสุข หนึ่ง พร้อมด้านกายภาพและสุขภาพ โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ด้านอาคารสถานที่ และความสะอาดรอบบริเวณโรงเรียน เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียนและผู้มารับบริการ สอง พร้อมด้านผู้บริหาร โรงเรียนได้มีการประชุมครูเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน พร้อมทั้งมีแผนปฏิบัติการในภาคเรียนที่สองที่ชัดเจน สาม พร้อมด้านครู โรงเรียนได้จัดทำตารางเรียนสำหรับนักเรียน และแผนการเรียนรู้ ที่จะใช้จัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง พร้อมทั้งเตรียมการวัดและการประเมินผลที่ชัดเจน สี่ พร้อมด้านระบบการสนับสนุน โรงเรียนได้รับอุปกรณ์การเรียนตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี และอาหารเสริมนมโรงเรียน ห้า พร้อมนำนโยบายสู่การปฏิบัติ จากการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข